เอ้ย ฮ่าฮ่า LGR you know man ไม่ใช่สิงห์ในสนามซ้อม แต่พวกกูเป็นเสือในสนามจริง และเวลาว่างๆพวกกูหาซ้อม จะไม่เก่งได้ไงว่ากูถามจริง เห็นการแข่งขันพวกกูไม่ลีลาพวกกูมาเอาถ้วยพวกมึงไม่มีวันจะเทียบระดับกับ LGR ถ้าจะล้มพวกกูมันก็คงไม่มีทางเลยสัสมึงก็รู้ว่าพวกกู liger LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลสัตว์อยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือ liger เดี๋ยวได้รู้จักกับ liger LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลอยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือ liger ไอสัตว์พวกกูคือ liger เดี๋ยวมึงได้รู้จักกับไลเกอร์
พยายามกันมานานศึกครั้งนี้กูจะต้องชนะ มันกูเหวี่ยงพวกมึงลงไปคานสู้กันกี่ครั้งกูก็พร้อมปะทะ Big fight ในระดับอาจารย์เก่งมาจากไหนกูก็พร้อมจะงัดไต่ rank ด้วยกันมานานกูต้องเป็นที่หนึ่งและกูไม่เคยหยุดพัก LGR พวกกูมันลงสนามโหมดนักฆ่ากูอยู่ในแดนประหารฝึกกันมานานกูไม่ให้ใครมาหยามแล้วกูจะเป็นที่หนึ่งและไม่ให้ใครมาขวาง LGR พวกกูมันลงทัน สู้ด้วยกันพวกกูไม่บนบานหลอม L ใส่ G ลง R สลักชื่อเรียวออนเกมพวกกูมันทนทานมึงเห็นขวดปากฉลามไปแม่
ฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นมาเลยทำให้แก๊งแข็งแกร่งกว่าเดิมพวกกูอยากได้แชมป์และพยายามกว่าเดิมและคนในแก๊งกูมีค่ากว่าเงิน สู้กันมาเองไม่มีคน support ไหนสัตว์ใครตึงเดี๋ยวพวกกูงัดออกผ่านทางน้ำเชี่ยวไลเกอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอย่าเปรี้ยวเดี๋ยวพวกกูซัดจอดคัดปอก auto พวกกูเสริมแม็กต่อกูไม่ใช่นักบอลเดี๋ยวมึงโดนกูล็อกหลอกโยกซ้ายโยกขวามึงโดนกูยับหลอก LGR ขึ้นไปอยู่ top board ผู้กัดฟันตักตำกันมา หลังชนฝากูไม่ตามชะตา ชีวิตกูกูเป็นคนบัญชาและพวกกูไลเกอร์จะต้องเป็นตำนานไลไม่ใช่สิงห์ในสนามซ้อม แต่พวกกูเป็นเสือในสนามจริง และเวลาว่างๆพวกกูหาซ้อม จะไม่เก่งได้ไงว่ากูถามจริง เห็นการแข่งขันพวกกูไม่ลีลาพวกกูมาเอาถ้วยพวกมึงไม่มีวันจะเทียบระดับกับ LGR ถ้าจะล้มพวกกูมันก็คงไม่มีทางเลยสัสมึงก็รู้ว่าพวกกูไลเกอร์ LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลสัตว์อยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์เดี๋ยวได้รู้จักกับไลเกอร์ LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลอยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์เดี๋ยวมึงได้รู้จักกับไลเกอร์มึงก็รู้ว่าพวกกูไลเกอร์ LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลสัตว์อยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์เดี๋ยวได้รู้จักกับไลเกอร์ LIGER พวกกูรุนแรงกว่าไรเฟิลอยู่ในการแข่งขันพวกมึง chicken กู tiger Hello you know my name ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์ไอสัตว์พวกกูคือไลเกอร์เดี๋ยวมึงได้รู้จักกับไลเกอร์